สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพามาย่างเบิ่งข้างๆ รอบๆ บ้าน มีคนเขาอยากให้เบิ่งว่าอยู่จั่งใด มาอยู่สวิสเนี่ย คือเขาว่าคนมาอยู่สวิสคือสิได้อยู่ประเทศที่สวยงามเนาะ จริงๆ แล้วมันก็สวยงามตามที่เขาว่าจริงๆ เด้ เดี๋ยวสิให้เบิ่งรอบบ้านเด้อนี่ นี่แหละครับ ที่บ่องอยู่อะ คนต่างประเทศหรือว่าคนที่อยู่สวิสเนี่ย อยู่ตามบ้าน บ้านมันสิเป็นคล้ายๆ ว่าชนบทเนาะ ข้างนอกอะ มันสิเป็นลักษณะจั่งซี้ ก็สิมีสนามกีฬา ทุกหมู่บ้านมันต้องมีสนามกีฬาจั่งซี้ ให้คนมาย่างเบิ่งเล่น แล้วนี่ก็คือบ้านเขาก็สิปลูกข้าวอิหยังบุ ปลูกข้าวฟ่าง หรือว่าปลูกข้าวอิหยังเขาเอิ้น ข้าวบาเล่บ่ เขาเอาไปเฮ็ดขนมปังอะนะ หรือว่าเฮ็ดเบียร์ อันนี้คือทางเข้าบ้าน เนี่ย บ้านอยู่นี่มันก็สิเป็นลักษณะว่าเป็นบ้านเป็นหลังๆ อันนี้คือทางเข้าบ้านเด้นี่ บ่แม่นทางเข้าบ้านดอก เอิ้นหยังเกาะ ละแวกบ้านบ่ เออ นั่นล่ะ ละแวกบ้านน่ะ ทีนี้เขาจัดเป็นสันเป็นส่วน มันก็สวยงามของเขาอยู่แหละเนาะ เดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวก็สิพาเขาย่างเข้าไปเบิ่ง เนี่ยคือทางย่างไปบ้าน อันนี้บ่แม่นบ้านผมดอก อยู่ทางนี้เขาสิมีแบบนี้ล่ะ นี่ก็เป็นตึกที่เขาสร้างขึ้นมาเป็นบ้านเช่าละมั้ง ตรงเนี้ยมันบ่ได้เป็นบ้านเช่าให้คนซื้อ เป็นบ้านเช่า เห็นบ่ สวยงามของเขาเด้เนาะ เนี่ย เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง เห็นบ่ สวยของเขาอยู่ เป็นบ้าน บ้าน บ้านเป็นหลังๆ เนี่ย อันนี้ก็คือเป็นบ้านเช่า เป็นบ้านให้เช่า เขาเฮ็ดใหม่ สมัยแต่กี้มันก็สิแบ่งเป็นหลังๆ แบบนี้ แต่ว่าตอนนี้ส่วนมากสิเป็นตึกแล้วแบบนี้ อยู่ข้างบ้าน อยู่บ้านนอก บ่ได้อยู่ในเมืองนำเขาดอกครับ คือตอนแรกก็อยู่ในเมืองพู้นล่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็เลยออกมาอยู่ตามบ้านนอกตามชนบท เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันก็บ่ได้ถูกลงคือกันดอก อันนี้ล่ะคือบ้านที่อยู่หลังสีแดงๆ พู้นน่ะ เห็นบ่ ที่อยู่อะ นี่คือบ้านนอกเขานะครับ ออกมาอยู่ต่างชนบท ถ้าพูดง่ายๆ ก็คือจั่งแถวหยังเกาะ ต่างจังหวัดนะ เขาเอิ้นต่างจังหวัดเนาะ ปกติแล้วคนต่างประเทศอะ เขาสิชอบมาย่างเล่นจั่งซี้ล่ะครับ เขาชอบมาย่างเล่น ใส่ฟิลเตอร์นี่ดูดีเนาะ <laughs> ถ้าบ่ใส่ฟิลเตอร์นี่เบิ่งบ่ได้เด้เนี่ย เนี่ยคือทางย่างเข้าบ้านแล้ว ย่างไปตรงนี้ล่ะ บ้านหลังสีแดงๆ นี่ล่ะ ผู้ใดมาก็อย่าลืมเด้อ หลังสีแดง